สวัสดีค่ะนะคะ เข้าสู่ topic ต่อไปกันเลยนะคะ กับพี่เอก by KASAPHAK นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเขาเรียกว่าหลังจากที่เรารู้เขารู้ลูกค้ามีความต้องการอะไรแล้ว ก็จะสู่เข้าขั้นตอนที่เราจะต้องเขาเรียกว่ารู้เรา หรือเป็นการแนะนำตัวเราให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์นะคะเออใช้ได้กับทุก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 แบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราเนี่ยเราก็ต้องแนะนำก่อนให้เขารู้จักเราด้วยนะคะ เหมือนวันนี้คุณไปอะไร อ่ะออกเดทกับใครบางคนรู้เขาเยอะๆนะคะ ไม่ได้ไปเช็คเฟอร์นิเจอร์เขานะ แต่ว่าเราต้องรู้เขานะคะ ดังนั้นคือการเขาเรียกว่าการเล่าเรื่องสั้นนะคะ พี่เอ๋แบ่งเป็นหัวข้อแบบของพี่เอ๋คิดเองนะคะ ก็ สาม ดับเบิลยู นะคะ สาม ดับเบิลยู หนึ่ง เอช H ฮ่องกงนะคะนะคะ ดังนั้นคือ สาม ดับเบิลยู เขาเรียกว่าการรู้จักเราให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักแบรนด์เราหรือรู้จักตัวเราสั้นๆนะคะ ง่ายๆในหัวข้อนี้นะคะเขาเรียกว่าเพื่อทำไมต้องให้รู้รู้เขาอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้นะคะ ต้องให้เขารู้จักเรารู้จักแบรนด์ด้วย รู้จักเรานิดนึง รู้จักแบรนด์นิดนึงนะคะ แล้วค่อยเสนอนะคะ อย่าเพิ่งรีบเสนอถ้า ถ้าเรายังไม่หยั่งเชิงลูกค้าจนรู้หลังจากนั้นคือค่อยงั้นขออนุญาตแนะนำประชาสัมพันธ์นิดนึงพอดีหนูรู้จักอะไรพี่เอ๋บอกให้นะคะ how to ยังไงบ้างนะคะเหมือนวันนี้เพื่ออะไรว่าลดแรงกดดันระหว่างตัวเราและตัวลูกค้าเมื่อเราเจอกันนะคะ ดังนั้นคือให้รู้เขารู้เรานะคะ รู้เขาเยอะๆ รู้เราไม่ต้องมากนะคะ สั้นๆนะคะ มาเข้าสู่ขั้นตอนในเรื่องของวิธีการ ข้อที่เราจะทำเล่าให้ลูกค้าฟังว่า อ่าให้เขารู้จักเรานะคะ อย่างไรมามาดูกันเลยดีกว่า โอเคนะคะ เข้าสู่นะคะ วิธีการในเรื่องของการแนะนำตัวเรานะคะ อันดับแรกเลยข้อแรกคือเขาเรียกว่า who นะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ที่แปลว่าเราน่ะเป็นใครนะคะ บอกที่มาที่ไปของตัวเราก่อน สวัสดีค่ะหนูอ่าน้องเอนะคะอาจจะน้องเอแล้วกันนะคะ เป็นน้องอยู่นะ น้องเอนะคะ แบรนด์อ่ะสมมติว่าของเครื่องสำอางเอทำแบรนด์เครื่องสำอางด้วยเนาะ บี วาย เอส Cosmetic นะคะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียลูกค้ารู้จักแบรนด์นี้หรือยังคะนั่นนี่นู่นอาว่าไปนะคะอ่ารู้จักแบรนด์นี้หรือยังขออนุญาตแนะนำประชาสัมพันธ์แบรนด์นิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะอ่าก็คือเข้าสู่ขั้นตอนข้อ สอง ก็คือ what เรามาทำอะไรนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ การเครื่องสำอางนะคะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพรีซูของบำรุงก็แล้วก็หนูเป็นประชาสัมพันธ์แบรนด์นะคะ Beauty Advisor เป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านความสวยความงามขออนุญาตแนะนำแบรนด์ประชาสัมพันธ์แบรนด์นิดหนึ่งเช่น เราทำแบรนด์ Ultimate อย่างเงี้ยเป็นเกี่ยวกับพวก Product Skin Care ลูกค้ามีความสนใจเกี่ยวกับครีม แล้วก็อาจจะแนะนำในเรื่องของ Product นะคะ เป็นที่มาที่ไปของแบรนด์ เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศอะไร ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อที่สามนะคะ ข้อสามก็คือทำเพื่ออะไร เพื่อให้ลูกค้าได้ได้สินค้าที่ตรงจุดร้อน ลูกค้ามีปัญหาเรื่องของรถหน้ามันเป็นสิวใช่ไหมคะ ขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเกี่ยวกับล้างทำความสะอาด แล้วก็ตัวแต้มสิวอะไรก็ว่าไปที่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้แต้มสิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราสอบถามปัญหาผิวลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ ค่อยเข้าสู่รู้เรานี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ลูกค้ารู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวที่ตรงจุดลูกค้าแล้วก็แนะนำตรงจุดเลยว่าเราแนะนำประชาสัมพันธ์แบรนด์นี้อยู่นะคะ ถ้าเป็นเครื่องสำอางก็เป็นเกี่ยวกับของเราช่วยเรื่องของการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยอ่าอย่างเชิงเขาแล้วตั้งแต่แรกนะคะ เราจะรู้ว่าลูกค้าเสนออะไรให้ตรงจุดเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ H นะคะ H ฮ่องกงคือ how ต้องทำอย่างไรขออนุญาตเชิญลูกค้าเข้ามาที่บูธก่อนนะคะ แล้วก็คำพูดที่ต้องติดปากเราเลยนะ ก็คือซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร รับไม่รับไม่เป็นไร ขออนุญาตแนะนำก่อนเนาะอ่าหรือขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ ลูกค้าอ่าอันนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็คือเอาไปลองใช้ได้เลย หรือถ้าลูกค้าไม่สนใจก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แบรนด์ไว้ก่อน ด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็เดินพาลูกค้าไปจุดนะที่คุณตั้งบูธอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของอันนี้ในเรื่องของออฟไลน์หน้าร้านนะคะ แต่ถ้าออนไลน์ก็จะมีอีกวิธีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราเอาไปลองใช้ดูถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้เราก็มันจะทำลดแรงกดดันกับลูกค้าในเวลาเราคุยกับลูกค้าเพราะลูกค้าเป็นคนแปลกหน้าทุกคนแหละที่เราแนะนำดังนั้นคือเปิดใจ จะเปิดใจนิดนึงนะจ๊ะ